ก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 18 นะครับผม ก็มาถ่าย ต้นมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์ 72 นะครับนี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพันธุ์นี่แหละครับผมเกษตรศาสตร์ 72 นะครับเนาะ กำลังลงหัวครับผมนี่หัวท้อนิ้วมือนี่นะครับนี่ นิ้วมือผมนี่ จำกับนิ้วมือพอดีแหละครับนี่ <laughs> นะครับผม กันลุ่นๆกันไปนะครับเนาะ เดือนพฤษภานะครับเนาะก็คงจะได้ ถอนขายนะครับมันหน้าเด้อครับเด้อนี่ มันหน้าครับผม มาขุดมาโกยเบิ่งเนาะครับเนาะ กำลังจะเริ่มฉีดลงหัวไห้เนาะครับผม ครับฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับดินก็แห้งแห้งนะครับผม แห้งแห้งนะครับ กะ รอกันไปเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิให้ผลผลิตหลายสำใดเนาะครับเนาะ นี่นะครับผม ก็งามแน่อยู่ดอกครับนี่ต้นเพิ่นก็สูงอยู่ประมาณสัก40 เซนนี่แหละผมว่านี่ <laughs> 40 เซน50 เซนนี่แหละครับผมนี่ ก็อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ครับผมปลูกแบบ บ่ได้ใส่สารเคมีด้วยครับผมฉีดปุ๋ยทางใบอย่างเดียวเลย <laughs> นะครับเนาะเพราะว่าผมเห็ด หน้าอินทรีย์นะครับเลยว่าอยากเอาเคมีมาใส่ นะครับเนาะ แต่ว่าก็จักสิได้ผลผลิตส่ำใด นะครับผม ก็ลองเบิ่งนะครับเพื่อนๆ พี่น้อง ก็ผมก็เคยปลูกมาทุกปีแหละครับปีที่แล้วก็ พื้นที่นี่ก็ได้ บ่ค่อย หลายปานใดดอกเนาะครับผมพื้นที่ที่ผมปลูกอยู่นี่10 ไร่ ใน10 ไร่นี่ผมก็ได้21 ตันเนาะครับน้องก็ได้ไร่ละจักตันพี่น้องได้ไร่ละ2 ตันเนาะได้ไร่ละ2 ตันน้อยๆ ครับผม นะครับปีที่แล้วก็ ราคาก็ อยู่ที่2.50 บาท เนาะครับอยู่ในเขตบ้านผมเองเนาะครับ2.50 บาท ซื้อมันรวมนะครับผมมันรวม2.50 บาท ก็พอได้อยู่ดอกครับผมแต่ว่าปีนี้3 บาทกว่าแล้วครับตอนนี้นะครับเนาะมันรวม3 บาทกว่าก็ถือว่าราคาดีอยู่นะครับเนาะแต่ว่าปีนี้ก็ปลูกกันหลายอยู่พี่น้องเอ้ยปลูกหลายแห้งนะครับผม ครับผมบ่มีน้ำใส่ดอกครับแห้ง <laughs> อาศัยน้ำหมอกเนาะครับเนาะ อาศัยน้ำหมอก ก็สู้ๆกันไปนะครับพี่น้อง เป็นเกษตรกรก็สู้กันไปนะครับได้แน่บ่ได้แน่กะ เฮ็ดไปนะครับบ่เฮ็ดก็จักสิเฮ็ดหยังนะครับผม ก็อาชีพเราก็มีอยู่แค่นี้นะครับเนาะ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวออกแล้วก็ปลูกพืชหลังนา มีมันแน่มีแตงโมแน่นะครับเนาะหลังคนเพื่อนก็ ปลูกถั่วลิสงก็มีนะครับเนาะ ครับผมก็เฮ็ดกันหลายๆอย่างอยู่ครับผม พื้นที่จุดนี้ก็คือ อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เด้อครับเด้อ ครับตำบลตะเคียนเนาะครับผม ก็ขอฝากพี่น้องไว้ นำ จักคนในเด้อครับเด้อส่องน้อยๆ เกษตรแบบบ้านๆเนาะครับเนาะเกษตรกรแบบบ้านๆซื้อส่องเนาะครับผม กำลังจะหัดเล่นน้ำเพื่อนว่าท่านนี้มีปก อีหยังน้ำเพื่อนดอกครับผมว่าท่านนี้มีเพื่อนติดตามให้จักคนเนาะครับเนาะ ก็ขอ กำลังแรงใจจากพี่น้อง ทั่วประเทศไทยเลยเด้อครับเด้อที่กดเข้ามาเบิ่ง ช่อง น้อยๆช่องเกษตรกรแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ ครับผมก็ขอฝากไว้นำ จักคนเนาะครับเนาะในอ้อมอกอ้อมใจเพิ่นว่า นี่ก็คงจะมีอยู่ประมาณส่ำนี้เนาะครับที่มา รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับผม นี่กับมันสำปะหลังในนาข้าวเนาะครับเนาะ หลังจากเราเก็บเกี่ยวไปแล้วก็อยู่ประมาณนี้ ก็คงจะพอได้อยู่แล้วครับ ก็คงจะรออีกประมาณจัก เดือนสองเดือนเนาะครับเนาะก็แล้วแต่ฝนเนาะครับผม ฝนมาไวกะได้กู้ไวเนาะครับผมฝนมาช้ากะไปเรื่อยๆเนาะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับก็ขอ ส่ำนี้แหละครับผมก็ขอ คุณพระรักษาทุกท่านเนาะครับมีแต่ความสุขความเจริญก็ขอสวัสดีครับผม